ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลเกาะหวาย กศน.อำเภอปากพลี สำนักงานกศน.จังหวัดนครนายก ภายใต้การบริหารงานโดย ผอ.ธวัชชัยมณีมาศ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองนครนายก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากพลี โดยมีนางสาวิตรีแสงมณี รับผิดชอบ กศน.ตำบลเกาะหวาย ตั้งอยู่ที่อาคารร้านค้าชุมชนวัดฝั่งคลอง หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก กศน.ตำบลเกาะหวาย ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะหวาย มีเขตการปกครองแบ่งออกเป็นสองเขต เขตเทศบาลและเขตอบต.ตำบลเกาะหวาย ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือทำนา ทำสวน และทำไร่ รายงานการดำเนินงานตามแบบการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูมีการจัดเก็บข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ตลอดจนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกศน.โดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการกศน.ตำบล และนำแผนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคงปลอดภัย และมีจุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของสบค นครนายกอย่างเคร่งครัด มีความเป็นสัดส่วน โดยอยู่ในบริเวณวัดฝั่งคลอง เป็นอาคารร้านค้าชุมชน ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์สถานที่ตั้งจากหลวงพ่อพระครูวิริยานุโยค เจ้าคณะอำเภอปากพลี และเจ้าอาวาสวัดฝั่งคลอง จัดตั้งเป็นกศน.ตำบลเกาะหวาย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส มีผู้เข้าใช้บริการรู้สึกมีความสุขในการเข้าใช้บริการและสามารถเข้าถึงการใช้บริการได้ตลอดเวลา มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ แผนที่ที่ใช้ในการนำเที่ยว จุดท่องเที่ยว สถานที่สำคัญต่างๆของตำบลเกาะหวาย ตามเส้นทางการท่องเที่ยวทั้งสี่ชุมชน ชุมชนฝั่งคลอง ชุมชนบ้านใหม่ ชุมชนเกาะหวาย และชุมชนท่าแดง บริเวณด้านในกศน.ตำบลเกาะหวาย มีแผนที่ของตำบลเกาะหวาย มีห้องสมุดกศน.ตำบลที่สามารถค้นคว้าเรื่องราวที่สนใจได้ มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอปากพลีที่ชัดเจน ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ ได้มีเอกลักษณ์ของความเป็นชุมชนไทยพวนที่มีความสวยงาม และบ่งถึงความเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม อยู่บริเวณใกล้กับกศน.ตำบลเกาะหวาย กศน.ตำบลเกาะหวายมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ รวมถึงมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนฝั่งคลอง ในบริเวณใกล้กับกศน.ตำบลเกาะหวาย ที่เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ทั้งระบบ ไวไฟ มีเครื่องคอมพิวเตอร์บริการการเรียนรู้แบบออนไลน์ กศน.ตำบลเกาะหวายมีจุดเช็คอินที่มีความสวยงามสะดุดตา ทำให้เกิดการเรียนรู้ทั้งนักศึกษาและผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมมิวเซียมปากพวนที่ปากพี กศน.ตำบลเกาะหวายเป็นศูนย์รวมของการเรียนรู้และองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมไทยพวน รวมถึงร่วมถ่ายทอดศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน การทำพวงมโหรี การทำดอกไม้จากใบเตย ให้กับนักศึกษาและผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมมิวเซียมปากพวนที่ปากพี มีส่วนร่วมส่งเสริมการรณรงค์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับชุมชน กศน.ตำบลเกาะหวายมีจุดเช็คอินที่มีความสวยงาม การจัดการเรียนรู้เป็นขั้นตอน มีการนำบทเรียนไปใช้ในการจัดการเรียน ด้านที่สาม การพัฒนากิจกรรมการเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity การจัดเรียนรู้ที่เป็นขั้นตอน นำบทเรียนไปใช้ในการเรียนการสอน มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม โดยพระอาจารย์ของวัดฝั่งคลอง โดยมีการรับสมัครอนุมัติสิทธิผู้เรียนหลังจากที่ผู้เรียนสมัครเข้าเรียน มีการติดต่อสื่อสารติดตามการเรียนในระหว่างเรียนครูผู้สอนอาจนัดหมายเวลาพบปะเพื่อให้ผู้เรียนได้ปรึกษาปัญหากัน มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานป้องกันของสบคนครนายก มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตรกลุ่มสนใจ กลุ่มหลักสูตรอาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพดี ชีวีมีสุข โครงการฝึกอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการสิ่งแวดล้อมภายในครัวเรือน กศน.ตำบลเกาะหวายมีการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัยและเทคโนโลยีที่เหมาะสม เกิดประสิทธิภาพในการให้บริการ โดยใช้รูปแบบการให้ความรู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ของกศน.ตำบลเกาะหวาย รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพิมพ์ในชุมชน บ้านหนังสือชุมชน ที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและให้การสนับสนุนที่ตั้งกศน.ตำบลเกาะหวายและวัดฝั่งคลอง มีการจัดทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิเช่น กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราจะทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พัฒนาชุมชนเนื่องในวันสำคัญต่างๆ และมีการร่วมเป็นวิทยากรกับแหล่งการเรียนรู้มิวเซียมปากพวนที่ปากพี ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ สามารถนำไปใช้ได้จริง ทำได้มีการทำวิจัยโครงการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยพวนเพื่อการจัดการท่องเที่ยวชุมชนที่เหมาะสมกับบริบทของตำบลเกาะหวาย ร่วมกับคณะวิจัย ทำให้ค้นพบรูปแบบการท่องเที่ยวโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน กศน.ตำบลเกาะหวาย เป็นส่วนหนึ่งของสถานศึกษาที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความรู้ด้านวัฒนธรรมให้กับมิวเซียมปากพวนที่ปากพี